ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
มีเท่าไหร่เดินเข้ามา ฮะ
เขามาอย่างล่ะ พยานเขามาก่อนก็เห็นอยู่แล้วพยานเขามาก่อน
นี่
กลับ
เอากลับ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 
กลับให้ลูกน้องพี่กลับเหมือนกัน
ไป
กลับแล้วนี่กลับแล้ว
อย่าพักอย่าพัก
พี่กลับผม
ไปไป ออกไปก่อน ออกไปก่อน อย่าพักอย่าพัก
กลับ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 
อย่าพักผมไม่ใช่เพื่อนคุณอย่าพัก
ไปไปเดินกลับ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 
ไปกลับดิ
ไป ไทย
ออกไปเลยออกไปเลย
เชิญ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 
อย่าผลักผมนะผมไม่ใช่เพื่อนคุณนะ
เชิญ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 
ไปเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
ยิงโชว์มาหน่อยถอยไปเลย
ช่องโจ้ พี่ มาลองพี่ครับเหมือนกัน
เนี่ย ทหารนะครับ นะก็ต้องใช้ความอดทนนะเพราะตอนนี้เขมรก็มายั่วยุนะครับต้องการที่จะให้เกิดภาพความรุนแรง ต้องการที่จะให้เกิดภาพแบบว่าทหารไทยทำทหารเขมรอะไรอย่างนี้นี่ ล่าสุดนี่นะปะทะคารมกันเอ๊ะอย่ามาผลักผมนะทหารไทยบอกอย่ามาผลักผมผมไม่ใช่เพื่อนเล่นคุณ นะพยายามจะลุกล้ำแดนเข้ามา พยายามจะแบบว่าทำตัวเองเป็นฮีโร่ นะ สร้างตัวเองเป็นฮีโร่ขึ้นมานะครับ พยายามจะยุยงยุแย่นะ นะครับเพื่อให้ทหารไทยนี่เกิดความโมโหแล้วจะได้แบบว่าเกิดการปะทะนะทหารไทยผลักอกทหารไทยรุนแรงทหารไทยชกต่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะได้แบบว่าไปอ้างได้อ๋อนี่ไงทหารไทยอ่ะนะทำรุนแรงกับเขาก่อนเขาก็เลยจะได้แบบว่าไอ้นี่นะครับเป็นข้ออ้าง ฉะนั้นช่วงนี้ทหารไทยก็ต้องใช้ความอดทนนะ ต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมากเขาก็จะลุกมาอย่างนี้แหละนะ นะครับเป็นจิตวิทยานะจิตวิทยานะครับ นะเพราะรัฐบาลมีความอ่อนแอปกเปียกป้อนแป้น นะ โดยเฉพาะรัฐบาลชุดอุ้งอิงเนี่ยนะมีความอกเอียกป้อนแป้นนะไม่รู้ไม่ได้มีความน่าเกรงขามสมัยลุงตู่อยู่เนี่ยนะไม่มีนะครับ ทหารเขมรไม่กล้ามายกแยกยกแยกอย่างเงี้ยไม่มีนะฮะ ใช่ไหมอยู่ 8-9 ปีนี่โอ้โหลุงตู่นี่ นะสุดยอดมากนะครับความมั่นคงนี่แกถือว่าสุดยอดมาก นะแกเป็นทหารไง นะครับมายุคอุ้งอิงนี่คือแบบโอ้ยไม่มีใครเกรงกลัว นะ ฮุนเซนยังไม่เกรงกลัวยังจะเอา นะเนี่ยก็มีการอะไรนะ ปราสาทไอประกาศว่าปราสาทตาเมืองธมเป็นของเขมรเนี่ยเห็นไหม นะครับยั่วยุนะมีการอะไรนะทวงวัตถุโบราณคืนด้วย นะขู่อุ้งอิงนะบอกเอ้ยทำไมไม่คืนน่ะเดี๋ยวเขมรออกค่าใช้จ่ายเองให้ก็ได้นะคืนมาสินี่เห็นไหม ไม่มีความเกรงอกเกรงใจ นะครับอยากทำอะไรก็ทำไปนะ นี่เนี่ยรัฐบาลอุ้งอิงนะครับ ความมั่นคงทางด้านทหารนี่ถือว่ากระจอกงอกง่อย <laughs> เก่งแต่กับพี่จอนนี่นั่นแหละนะเก่งนะแกแต่กับประชาชนนั่นแหละนะครับเนี่ยเห็นไหมเขมรก็ลุกเอาลุกเอาไม่เห็นเก่งกับเขมรมั้งอะ นะเนี่ยพอตอนหาเสียงนะยกมือไหว้พงกพงกพงก นะแต่พอตอนเขาด่าหน่อยทำเป็นโอ้โห นะครับ ด่านิดด่าหน่อยอันนี้รับไม่ได้นะ ใช่ไหมแต่ตอนหาเสียงนี่โอ้โหเพิ่งงกหัวเรียกหน่อยนะคะเรียกหน่อยนะคะ นั่นแหละพวกนักการเมืองมันเป็นอย่างนั้นแต่พอตอนด่าเนี่ยโอ้โห ด่าไม่ได้ใช่แต่ต้องไม่ได้ นะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ